สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวเจ้าตัว MP5K แต่ง M-LOK นะฮะ มาในรหัส CM041L นะครับ ของ CYMA ตัว body ก็จะเป็นโลหะครึ่งโพลิเมอร์ครึ่งนะฮะ ในส่วน lower นี่ก็จะเป็นโพลิเมอร์นะฮะ ในส่วน upper นี่ก็จะเป็นโลหะ พานท้ายก็โลหะนะฮะ มีแค่ตรงส่วนนี้ที่เป็นโพลิเมอร์นะฮะ โดยตัวนี้จะแต่งมาเป็นชุดแต่ง M-LOK นะฮะ ชุดหน้า M-LOK นะฮะ มันจะเหมือนกับของMI Midwest นะฮะ แล้วก็ราง top ด้านบนก็จะเป็น MI Midwest เหมือนกันนะฮะ มี M-LOK แล้วมี Picatinny ให้ เอาไว้ติด dot นะฮะ มาพร้อมกับไกซิ่งนะเป็นไกตรง ตัว magazine ก็จะเป็น magazine แบบคือโชว์ลูกกระสุนหลอกนะฮะ ตัวปลดแม็กแบบเสริมให้ปลดง่ายนะฮะ แม็กใหญ่ๆเลย magazine บรรจุ 130 นัดนะฮะที่ปลายเกลียวสามารถถอดได้นะ จะมีตัวปิดเกลียวอยู่ สามารถนำเก็บเสียงมาใส่ได้ เก็บเสียงหรือพวก taser นะฮะ ตัวปิดเป็นอย่างนี้นะ เกลียวก็จะเป็นเกลียว 14 มิลวนซ้ายนะฮะ เป็นเกลียวซ้าย 14 มิลทั่วไป หาใส่ได้ง่ายๆฮะตัวคันลังก็จะเป็นคันลังแต่งนะครับ สามารถดึงแขวนเล่นได้นะฮะ แต่อย่าไปตบมันนะฮะ เดี๋ยวมันจะหัก โดยกริปนะฮะ จะมาพร้อมกับชุดหน้า M-LOK นะ สามารถถอดได้นะ ถอดไปใส่พวกกริป M-LOK แบบอื่นได้นะครับ แต่เดิมๆมาก็เหมาะมือดีนะ ที่ตัวปิดโคนพันท้ายนะ สามารถห้อยสายสะพาย1จุดได้ เรามาดูที่ส่วนของพันท้ายนะครับ จะมีเหล็กให้บีบนะฮะ ยืดพันท้ายได้หลายระดับนะฮะนี่ แล้วตรงแกนนี่ก็จะเอาไว้เก็บแบตเตอรี่นะฮะ เดี๋ยวเรามาลองใส่แบตเตอรี่กันดูนะฮะ เดี๋ยวเราต้องถอดก้านเหล็กนี้ก่อนนะเพื่อจะใส่แบตเตอรี่นะฮะ วิธีการถอดก็คือให้บีบเหล็กตัวนี้นะ แล้วดึงก้านออกมา ออกมาแล้ว แล้วก็หมุนฝาออกนะฮะ ภายในแกนก็จะมีสายไฟปลั๊กดินอยู่ในนี้นะฮะ ให้เราใส่แบตเตอรี่เข้าไปได้ สามารถหย่อนเข้าไปได้เลยฮะ แล้วก็เสียบแบต แล้วเราก็ยัดสายเก็บเข้าไป ครับ แล้วเราก็ปิดฝา แล้วก็เอาเหล็กเข้ามาเสียบนะฮะ กดปุ่มข้างนี้นะ แล้วค่อยเสียบลงไป เรียบร้อย ตัวควบคุมโหมดนะฮะ ก็เหมือนกับ MP5 ทั่วไปนะฮะ Safe Semi Auto นะฮะ ลอง test โหมดนะฮะ Semi Auto โอ้ รัวจัดๆ วิธีการโหลดกระสุนก็จะใช้ loader นะเพื่อความสะดวก กดลงไปได้เลย มีรูให้มองกระสุนนะเวลากระสุนขึ้นมา เดี๋ยวเราจะมาทดสอบการยิงดูนะ ออโต้นะฮะ